เห็นปะ ว่ายได้ด้วย
ดูตูดดิดูตูด ป้าไปเอาลูกถอยมา
ไหนงด
มาทางนี้ลูกมา
มาปิดน้ำ ตามมางด มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ไปสิตูดตูดตูดตีนะตีนะ
เอา นักกีฬาเมื่อยเหรอลูก หืม นักกีฬาห้ามนั่งในน้ำลูก
ดูลิ้นดูลิ้น
นักกีฬาเหนื่อย
มันใหญ่ไหมอ่ะมาถอดยาง